สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MVK Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการฝึกซ้อมหุ่นยนต์ เพื่อที่จะไปแข่งงานศิลปหัตถกรรม ปีการศึกษา 2565 ครับ
ไปชมกันเลยมะ
ไปชมกันเลยครับ
อ่ะไปชมกันเลย โอเคค่ะ สวัสดีครับมิวสิกมิวสิกทำอะไรครับ
กำลังเขียนโค้ดครับ
เขียนโค้ดโค้ดโค้ดเพื่อ
โค้ดก็เดินลงสนาม
คือเพื่อให้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยเหรอ คือตัวตัวเนี้ยก็คือยังไง อธิบายให้คุณหนึ่งฟังหน่อย อันนี้ใครเนี่ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งจำได้ หัตถยา เอ้ยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมุทิตาค่ะ
มุทิตาป
หกทับสี่
หกทับสี่ใช่ไหมนี่อ๋อ ก่อนที่จะใส่โปรแกรมเราต้องใส่สายลิงก์กับคอมก่อนใช่ไหมลูก
แอดไหนก่อน
แล้วไงต่อ
แอดอันไหนอันเนี้ย
อันนี้ก็คือหนูพวกหนูก็เขียนโค้ดกันเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หุ่นยนต์ตัวนี้มันต้องทำงานอะไรยังไงบ้างครับ
มันต้องเขียนโค้ดแล้วเข้าตรงนี้แล้วก็
สั่งให้เขาทำอะไรยังไง
ใช่ครับ แล้วก็จะมีหัวข้อว่าต้องกดอะไรถึงจะทำตามโค้ด
อ๋อถึงจะทำงานได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นความลับใช่ไหมมันเป็นความลับที่เราไม่ไม่คุณหนึ่ง ถ้าสมมติเวลาไปแข่งอะลูกเราเขียนโค้ดไปแล้วหรือว่าเราเขียนโค้ดไปเลย หรือว่าเราไปเขียนโค้ดในในตอนแข่ง
เรา ตอนไปแข่งเราจะมีแค่หุ่นเปล่าแล้วเราต้องไปเขียนโค้ดที่นั่นเขาจะให้เวลาเขียนโค้ดแล้วเราก็ไปประกอบหุ่นทีเดียวเลย
อ๋อ เขาจะให้เวลาเราเขียนโค้ด
แล้วก็ประกอบหุ่นทีเดียวเลย
แล้วก็ประกอบแต่เราเนี่ยแล้วไม่อ๋อแล้วอย่างเงี้ยคือเราประกอบเสร็จแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าเราไปแข่งเนี่ยก็คือ
เขาจะให้ถอดหมดเลยครับ
ถอดหมดเลย
ให้เหลือแต่หุ่นเปล่าๆครับ
อ๋อ แล้วเราก็ไปประกอบก่อน เขาจะมีเวลาประกอบให้ใช่ไหมครับ พอมีเวลาประกอบให้เสร็จแล้ว พอเราประกอบเสร็จเราก็ไปเขียนโค้ด อ๋อ แล้วแล้วพอเขียนโค้ดเสร็จ คือโค้ดที่เราเขียนเนี่ยก็คือมันมีโจทย์ให้เราไหม
เขามีโจทย์ให้ในด่านแบบนี้เลยครับ
อ๋อ ก็นี่คือด่านด่านที่เราจะต้องเอาไปลงแข่งใช่ไหมครับ นี่คือด่านจริงที่เด็กๆฝึกอยู่ คือเด็กๆก็ฝึกทักษะอย่างนี้ใช่ไหมลูกก็คือประกอบหุ่นยนต์เสร็จเขียนโค้ดแล้วก็เอาลงไปใส่ในสนามจริง แล้วตอนที่เราฝึกซ้อมมีข้อผิดพลาดอะไรไหมครับ
มีแล้ว
มันมันเป็นยังไง
เราบางทีก็ชนบ้างบางทีก็มันไม่เดินไม่คีบบ้างเราก็ต้องแก้
อ๋อ ก็คือพอเราเขียนโค้ดเสร็จ เราเอาน้องไปเดินในสนามจริง พอไปเดินในสนามเสร็จก็จะเกิดข้อผิดพลาด ว่าเฮ้ยอ๋อต้องแก้จนกว่าจะได้ คือตรงนี้ก็คือเขาจะมีของเนี่ยวางไปให้เราอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ แล้วแล้วเราเนี่ยจะต้องแบบ คือแบบเหมือนอย่างอย่างเช่น มีมีสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ย
อันนี้เราก็อันนี้เราก็
หนู เราต้องเดินตามเส้นขาวเหรอลูก
ใช่ ครับ เราจะเอาไว้ข้างนอกอย่างนี้ก็ได้คะแนนหรือจะเอาไว้ตรงกลางเขาจะได้คะแนนรวมสองฝั่ง อันนี้คือฝั่งพันธมิตรครับสอง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้ไอ้อ๋อเดี๋ยวก่อนสนามนี้มันมีอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้อะไรฝั่งพันธมิตรแล้วฝั่งนั้นน่ะ
อันนั้นเป็นสองฝั่งนี้ฟ้ากับแดงเป็นพันธมิตรกัน ถ้าเกิดเอาลูกสีเหลืองเนี่ยไปวางตรงสีเขียวเราจะได้คะแนนรวมกันครับ
อ๋อแต่ถ้าเราวางฝั่งนี้เราก็จะได้คะแนนแค่ฝั่งนี้
แต่ถ้าเกิดเราออกมาอย่างเนี้ย แล้วมันออกมาจากรอบอันนี้ครับ มันก็จะได้คะแนนแค่ฝั่งเรา ฝั่งนู้นก็จะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราไปวางตรงสีเขียวตรงนี้ครับ เราก็จะได้คะแนนทั้งสองฝั่งเลยครับ
อ๋อ อ๋อ มันมีคะแนน อ๋อ ไหนไหนขอขอขอ เปิดตรงนี้มันมีมันมีจุดบอกอยู่ใช่ไหมลูกว่า จุดนี้คือคะแนนของฝั่งนี้นะ แต่ถ้าไปเป็นแต้มเขียวเนี่ยก็คือคะแนนสองฝั่ง ก็คือถ้าสมมติเราสามารถเดินไปได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ คะแนน โอเค อันเอาอันนั้นกลุ่มนั้นคือเพื่อนลองทดลองแล้วเหรอลูก ทดลองเขียนโค้ดเสร็จแล้วเหรอ
อันนี้ก็คือไม่ได้ต้องกลับไปแก้ครับ
ยังไงยังไงครับ
อันนี้มันอันนี้มันชนครับ เราต้องกลับไป
ไอ้เหลืองเหลืองเราอ๋อคือว่าหุ่นยนต์ของเราเนี่ยเอามาคีบไอ้ลูกกลมๆไอ้ลูกเหลืองเหลี่ยมเหลี่ยมๆเนี่ยเหรอ
คีบลูกนี้แล้วก็เอาไปวางตรงนู้น เดิน
อ๋อ
ไปเรื่อยๆใส่
ให้เอาไปวางตรงสีเขียวเหรอ ให้ได้
แต่ถ้าเกิดไม่มีที่วางแล้วเราก็แค่ปัดออกจากตรงนี้เราก็จะได้คะแนนแล้วครับ
อ๋อ ถ้าเราปัดออกเราก็จะได้คะแนนก่อนเก็บแต้มก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพอพอเราเก็บแต้มเสร็จเราไปคีบมาแล้วเราเอาไปวางต่อได้ไหม
เอาวางไว้ตรงไหนครับวางไว้ตรง
สมมุติเอาไอ้เหลืองๆเนี่ยเราจะต้องดันไปจนถึงไอ้สีเขียวเหรอครับ
ใช่
อ๋อแล้วแล้วก็คืออ๋อเนี่ยนะอย่างเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือ อันนี้คือเพื่อนเขียนโค้ดอ๋อให้มันเดิน อย่างเงี้ยชน ชนคือต้องไปแก้โค้ดใหม่ ใช่ไหมนะโม
ใช่ครับ
อันนี้เราก็ไปแก้ ก็คือเราต้องไปแก้ในโปรแกรม ครับ ใช่ไหมครับ อ๋อ ก็คือพอนักเรียนเขียนโค้ดเสร็จ ก็เอาหุ่นยนต์มาลองกับสนามจริง แล้วฝั่งนั้นคืออะไรครับ
ฝั่งนี้ก็คือโค้ดจอยครับเขาจะมีเขาจะมี
โค้ดอะไรเขาเรียกโค้ดอะไรนะ
โค้ดจอยครับเขาจะมีจอยให้เรา
โค้ดจอย ยังไงครับยังไง
เขาจะมีจอยให้เราแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะต้องใส่โค้ดว่าเราจะกดตรงไหนถึงจะทำงานยังไงครับ
อ๋อ อันนี้ใส่โค้ดในจอย
ใช่ครับ อย่างอันนี้เดินหน้าเราจะทำโค้ดแล้วก็ใส่ในตัวนี้แล้วก็ทำใส่หัวข้อว่าจะทำยังไงถึงมันจะเชื่อมต่อกับจอยครับ
โอ
แล้วเราจะเปิดจ้อยแล้วก็กดตรงนี้เอาไปวางใกล้ๆหุ่นยนต์ถึงจะทำงาน
อ๋อ ก็คือเหมือนบลูทูธเหรอหรือใช่ไหม
ใช่
ใส่กันแล้วก็เพื่อที่จะให้หุ่นยนต์ทำงาน อ๋อ มันจะมีแบบว่าใส่หุ่นยนต์โดยตรงสนามนี้ แล้วก็ใส่จอยสนามอีกสนามหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่หุ่นยนต์โดยตรงสองอันแล้ว เราจะเชื่อมจอยกับอันนี้ครับ
อ๋อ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 ใส่หุ่นยนต์โดยตรงทั้งสองอัน แต่สนามนี้ก็คือไม่มีจอยฝั่งนู้นมีจอยอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมคุณหนึ่งเข้าใจถูกใช่ไหมโอ้ยตื่นเต้นอ่ะทุกคนแค่เรามาสัมภาษณ์เด็กนะ ก็คือตอนนี้น้องๆก็ ตัวนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมยังต้องใส่โค้ดอยู่ใช่ไหมครับ โอเค งั้นขอบคุณน้องมิวสิกกับมุทิตามากมุทิตาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
นะโมค่ะ
นโมอ้าวทำไมชื่อนโมเหมือนกันเลย โอเค ขอบคุณน้องมิวสิกกับน้องนโมมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปดูไปดูเพื่อนๆกลุ่มอื่นดีกว่านะครับบ๊ายบายครับสสวัสดีครับ คู่นี้ทำอะไรเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้ใครเอ่ย
ชุนครับ
น้องอะไรนะ
น้องชุนครับ
น้องชุนกับน้องเจษนะคะ น้องเจษน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วคือ พอมีทักษะทางด้านหุ่นยนต์นี่นางก็มาทางด้านหุ่นยนต์นะตอนไม่เอาภาษาไทยแล้วเหรอ ได้ระดับประเทศแล้วเนาะได้ระดับประเทศแล้วก็เลยเปลี่ยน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 ความสามารถเยอะอะไรอย่างนี้นะ ทุกคนก็เลยมาฝึกซ้อมทำอะไรกันอยู่ครับ
เขียนโค้ดดูครับ
เขียนโค้ดอยู่ คือก็เป็นโค้ดที่เหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนที่นโมพูดใช่ไหมลูก แล้วเราก็เอาไปแข่งกันเหรอหรือฝึกกันแล้วก็ ยังไงตอนแข่งกันเล่าตอนแข่งกันให้ฟังหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไง
ตอนแข่งก็จับคู่พันธมิตรกันครับ
จับคู่พันธมิตรกัน
ครับแล้วแบ่งกันทำ mission ครับ
แบ่งอะไรนะครับ
แบ่งกันทำ mission ครับ
แบ่งกันทำ mission แล้ว คือเราเราอยู่ทีมเดียวกันเหรอ เวลาเราไปแข่งจริงอะคือคือเวลาไปแข่งอะ
ไปแข่งเป็นคู่พันธมิตรกันครับ
เป็นคู่พันธมิตรก็คะแนนจะได้จะได้คู่กันอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่ครับ
เอ่อโรงเรียนหนึ่งจับคู่โรงเรียนเดียวกันได้ไหมหรือว่าต้องไปจับคู่ต่างโรงเรียน
น่าจะน่าจะคู่ต่าง
ต่างโรงเรียน และที่เราได้มีประสบการณ์การแข่งปะเคยมีไปแล้วใช่ไหมอ้าวเจ็ดใส่หน้าคือเจ็ดยังใช่ไหมตอนที่ไปภูเก็ตไม่ได้ไป
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไป เอ้ยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพื่อนที่ไปภูเก็ตมาดีกว่า
อยู่ตรงนู้น
อ่าใช่ไหมว่าเพื่อนก็คือตอนนี้กำลังเขียนโค้ดใส่ไปในหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเอาไปลองที่สนามใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดู moment ตอนที่เด็ก ๆ เนี่ย เอาไปลงสนามจริง แล้ววันนี้ครูจะได้ดูปะ
ได้ดู
ได้ดูตอนลงสนามจริงด้วยใช่ไหมอ่าโอเค งั้นเดี๋ยวไปขอสัมภาษณ์เด็กที่ไปแข่งที่ภูเก็ตกันนะบ๊ายบายครับ สวัสดีเด็กๆ อันนี้คือน้อง
ฟาเต
ฟาเตกับ
ข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอม อันนี้เคยไปสนามจริงมาแล้วนี่ใช่ไหมสนามแข่งใช่ไหมได้ที่เท่าไหร่มาเอ่ย
อืม อันนี้หนูก็จำไม่ได้
หนูก็จำไม่ได้ ตอนนี้หนูก็กำลังจะเขียนโค้ดเหมือนเพื่อนๆใช่ไหมก็คือเข้าโปรแกรมใช่ไหมคะ ฝึกทุกวันไหมลูก คุณครูเรียกมาฝึกทุกวันป่ะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันตอนช่วงไหนเอ่ย
ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยง
ช่วงเช้าก็คือมาถึงโรงเรียนเด็ก ๆ ก็จะมารวมกันที่นี่เลยใช่ไหมและตอนพักกินข้าวเสร็จก็รีบมากันเลยใช่ไหมอืมคุณครูอะไรฝึกซ้อม
ใช่ คุณครูกบค่ะ
คุณครูกบนะคะ คุณครูกบฝึกซ้อมครูใจดีปะใจดี ใช่ไหมก็เด็ก ๆ ก็มาฝึกทุกวันเลย หนูเริ่มฝึก อันนี้จะไปแข่งสนามไหนลูก
สนา วันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดค่ะ
เดือน
เดือนกันยาค่ะ
เดือนกันยา สนามนั้นคือแข่งที่ไหนครับ จังหวัดจังหวัด
น่าจะกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพใช่ไหมเพราะหนูเคยไปแข่งภูเก็ตกันมาแล้วใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวให้เด็กๆเขียนโค้ดให้เรียบร้อยก่อนเนาะอ่าไม่กวนแล้วนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะหนึ่งสวัสดีครับน้องนโมกับน้องอะไรนะครับ น้องดิวนะครับ ก็คือเมื่อกี้คุณครูเห็นตอนที่คุณครูสัมภาษณ์มิวสิกใช่ไหมเห็นนโมเนี่ยเอาหุ่นยนต์ไปลองไปลองแล้วใช่ไหมลูกคราวนี้มันเกิดปัญหาอะไรหุ่นยนต์หุ่นยนต์มันเกิดปัญหาอะไรบ้าง
ใช่แล้วครับ คือเกิดปัญหากับตรงที่ว่าโค้ดมัน คือมันไม่มันไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าผมวางตรงแล้ว พอมันไปตรง แล้วมันก็เลี้ยว แต่มันเลี้ยวไม่ตรงครับ เพราะฉะนั้น
มันเลี้ยวไม่ตรงคือเมื่อกี้มันชนชนขอบเนาะเมื่อกี้เราเห็น
ครับ
แล้วคราวนี้นโมก็เลยจะต้องมาแก้โค้ดเหรอครับอ๋อมาแก้โค้ดที่ที่จอเราก็คือมาเสียบมาเสียบไอ้หุ่นยนต์เราเข้าเข้ากับจอเหมือนเดิมแล้วเราก็แก้อย่างเงี้ยเหรอครับ แล้วก็เราก็พอแก้เสร็จเราก็ไปลองใหม่เหรอลูก
ครับ
แล้วแล้ว คือพอเราลองจน complete แล้วอย่างสมมุติเราสำเร็จแล้ว เราก็ไปไปแข่งกับเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอไปอะไรนะคู่พันธมิตรเหรอ ใช่ไหม
มันมี ally ครับ
เขาเรียกอะไรนะครับ
ally
มันเป็นยังไงมันเป็นก็คือยังไง
ally คือพันธมิตร
อ๋อ ก็คือไปไปไปแข่งกับคู่พันธมิตร และแต้มมันจะเป็นยังไงอะคะเวลาไปเล่น
ก็คือแต้มมันจะเป็นแบบว่ามีถ้าเราไม่ทำโค้ดแต่แล้วทำไม่ได้ เราต้องเราจะให้ผู้พันธมิตรไปทำ mission นั้น แล้วผู้พันธมิตรจะได้คะแนน แต่ว่า
เราก็ได้คู่กันไหมหรือพันธมิตรได้
พันธมิตรได้ครับ
อ๋อถ้าเราทำไม่ได้ก็จะให้พันธมิตรไปทำคะแนนแทนอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ แต่เวลาพันธมิตรจริงๆก็จะไปอยู่ต่างโรงเรียนใช่ไหมถ้าเราแข่งกันจริงๆอะใช่ไหมครับ อ๋อโอเคเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนมีเพื่อนสำเร็จแล้วเขียนโค้ดสำเร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน สวัสดีค่ะครูกบ ไม่ได้ทักทายก่อนเลย อันนี้ครูกบนะคะครูผู้ฝึกซ้อมเด็กๆนะคะ
ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
อืมเหนื่อยอยู่นะคะ
เหนื่อยอยู่
ค่อนข้างที่จะเหมือนจับปูใส่กระด้งอะไร
เออใช่ไหมเด็กๆโซนเหรอ
เขาจะมีความแบบเขาเรียกอะไรสร้างสรรค์ดีกว่าค่ะเด็กเขาเขามีเขามีจินตนาการของเขาเขาก็จะหยิบจับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเด็กหุ่นยนต์ต้อง
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
active
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลยอาจจะแบบดูซนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแต่แต่น้องน่ารัก
ดูโซนนิดนึง อ่ะ แต่น้องน่ารักคือตั้งใจเนาะเห็นบอกว่ามาฝึกซ้อมตลอดเลย
ตั้งตั้งใจค่ะตั้งใจใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไร อันนี้กลุ่มนี้ อันนี้ อันนี้
อันนี้น้องจะเป็นทำฝึกทำเป็น mission นะคะเพราะว่าเช้านี้เราจะมีแบบฝึกหัดให้ก็คือจะต้องทำ mission ฝั่งสีแดงอะค่ะให้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ก็คือน้องก็จะแยกทำเป็น mission เป็นเตะ bucket อะค่ะเพื่อที่จะให้ลูกบอลสีแดงค่ะสีลูกไปอยู่ฝั่งนู้นให้ได้เพื่อที่จะทำฝั่ง
อ๋อ
manual ต่อค่ะจะได้คะแนน
อ๋อ อ๋ออุ้ยได้สองลูกอย่างนี้ก็คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้ก็คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะไม่ confirm ว่าน้องผ่านด่านนี้แหละ เราจะต้องทำจนกว่าน้องจะได้สี่ลูกแล้วก็
อ๋อ
fix ตัวเองไว้ว่าโค้ดต้องเป็นแบบนี้เหมือนเดิมตำแหน่งที่เราวางหุ่นยนต์ก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้โหสนุกไหมเด็กๆอันนี้เราก็ต้องไปเขียนโค้ดใหม่หรือลองใหม่
ลองใหม่
อะลองใหม่ครับอะลองเลยครับลองเลยครับอ๋อโอ้นอกจากที่จะไปเอาไอ้แต้มไอ้ก้อนเหลืองๆแล้วเนาะ
ใช่
ก็ยังมีไอ้ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะมีมีหลาย mission ค่ะสิ่งสิ่งที่เราจะต้องทำในหนึ่งสนาม แต่ว่าในสนามที่นักเรียนไปแข่งเขาจะเหมือนเดิมตลอดนะคะ จะเป็นในรอบของเก็บคะแนนที่เรากำลังจะไปรอบระดับประเทศแล้วก็รอบของนานาชาติก็จะเป็นสนามนี้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้ฝึกซ้ำๆซ้ำๆจนมีความคล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมอ๋ออันนี้เขาเขียนโค้ดแล้วก็น้องปล่อย
เขียนเขียนโค้ดแล้วจะเป็น mission ที่เป็น Excel
อุ้ยอันนี้ก็คือเอียง
อันนี้น่าจะวางผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นด้วย
อ๋อมันอยู่ที่การวางของเราด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าวางจุดเริ่มต้นเพี้ยนไปนิดเดียวแค่เซนเดียวหรือมิลเดียวก็จะทำให้สนามหรือตัวหุ่นยนต์นะคะวิ่งเพี้ยนทำงานผิดพลาดได้เลย ค่อนข้างที่จะต้องเป๊ะ
อ๋อ
จะสังเกตว่าฝั่งนู้นน้องจะพกตลับเมตรมาด้วย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีตลับเมตรเนี่ยระยะทางเนี่ยมันจะมีความคลาดเคลื่อน
อ๋ออ๋อ
มันจะไม่เป๊ะ พอมันไม่เป๊ะ มันหายไปหนึ่งเซน
อ๋อ
มันก็จะเพี้ยนทั้งสนามเลย
อืมโอ้โหต้องแบบนะ
จะประมาณ ต้องเป๊ะค่ะ
คำนวณแบบเป๊ะๆเลยเพราะว่ามันต้องเอาไปเขียนโค้ดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากจะต้องเขียนโค้ดได้แล้วต้องคำนวณได้ด้วย เพราะว่า
แต่ต้องเก่งคณิตศาสตร์นะเนี่ย
ต้องพอได้ระดับหนึ่ง
ต้องพอได้ระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อะพี่เจษสู้ๆดูนะคะว่าจะสำเร็จไหมเฮ้ยอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่
ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่เป็นเพราะตัวล็อกเราไม่ดีหรือว่าหุ่นยนต์เราแข็งแรงเกินไป
คุณโยนเราแข็งแรงเกินไปครับ
อ๋อหุ่นยนต์เราแข็งแรงเกินไป อันนี้ก็เป็นแม่เหล็กดูดกันเอาไว้ใช่ไหมลูกเมื่อกี้ได้สองลูกแล้วเนาะโอ้ยนี่นี่ก็คือประสบการณ์ของเด็กๆนะคะที่ตอนนี้กำลังฝึกกันเนาะว่าว่าอะไรเขาเรียกเหมือนด่านใช่ไหมใช่ไหมถ้าเป็นเกมก็เหมือน
เป็นเป็นเป็น mission ค่ะ จะเรียกเป็น mission
mission อ๋อเขาเรียก mission
ใช่ค่ะ จะเป็น mission ของฝั่งนี้เขาจะเรียกว่าฝั่ง auto ค่ะ ฝั่ง auto คือเราจะจับทีมจะสังเกตว่ามันจะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน
ค่ะ
แล้วแต่ละฝั่งเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะได้สีอะไร ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้สีน้ำเงินเราต้องเขียนโค้ดฝั่งสีน้ำเงินทำ mission ฝั่งสีน้ำเงินของตัวเองให้ได้ จะมีแค่ตรงที่เป็น
อ๋อ
จุดร่วมกันคือสีเขียว ที่เราจะต้องคุยกันว่า อ๋อ เดี๋ยวเราจะเอาสีเหลืองตรงเนี้ยของฝั่งเราอะไปวางที่สีเขียวตรงกลางให้ก็ได้นะ หรือไปวางตำแหน่งไหนก็ได้นะสามตรงสามอันตรงนั้นนะคะ ก็จะได้คะแนนใช่ค่ะเรียกว่าคะแนนร่วมค่ะตรงนั้น
อ๋อ อ๋อได้คะแนนร่วม
จะ ก็คือถ้าเกิดเราทำปุ๊บเนี่ยนอกจากเราจะได้คะแนนละเพื่อนอะจะได้คะแนนด้วย จะเรียกว่าเป็นทีมพันธมิตรกัน
อ๋อเรียกว่าพิมพ์อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้เห็นเด็กๆพูดพิมพ์พันธมิตร
เขา ใช่ใช่ค่ะก็คือเขาเขาจะช่วยเรา
อ๋อเขาจะเรียก mission นะไหม
ใช่เป็น mission ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น manual ฝั่งนี้จะเป็น manual ก็คือจะใช้จอยทั้งหมดเลยในการควบคุม
จอยควบคุม
เป็นฝั่งที่เก็บคะแนนได้เยอะที่สุด
ฝั่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะต้องเป็นฝั่ง ของโกยคะแนนเพราะว่าลูกหนึ่งอะเขาจะคิดคะแนนสามสิบแต้ม
ไอ้ลูกเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลูกกลมๆเนี่ยเหรออ๋อและไอ้ไอ้ลูกเขียวเหลืองๆเราคือ
ใช่ค่ะลูกละสามสิบแต้ม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกที่คิดคะแนนสามสิบแต้มเหมือนกันค่ะจะวางตรงตำแหน่งนี้อย่างที่
อ๋อ แต่มันมีไม่กี่ลูกเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงตรงนี้จะเป็นคะแนนที่ได้เยอะที่สุดก็คือได้ห้าสิบ
และไอ้ลูกเขียวๆฟ้าไอ้เหลืองไอ้แดงกับฟ้าล่ะคะ
อันนั้นก็จะได้สามสิบแต้มค่ะก็คือเราจะทำวิธีการคีบก็คือคีบลงมาแล้วก็มาวางไว้ข้างล่างค่ะโดยที่ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ข้างล่างให้ได้
นั่นก็อีก mission หนึ่ง
อีก mission หนึ่งจะมีเป็นหลาย
อ๋อ
mission จะสังเกตว่าจะมีหลาย mission มากค่อนข้างที่จะยาก
อ๋อโอ้แล้วก็โอ้แล้วก็คือเราก็แข่งกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการจับอ่าการแข่งของเราการซ้อมของเราก็จะมีการจับคู่พันธมิตรตลอดแล้วก็ทำ mission แล้วก็รวมคะแนนจริงๆทำจริงๆก็จะได้เห็นว่าแต่ละรอบ
อ๋อ อ๋อนี่นี่น้องน้องกำลังจะไปวาง
ใช่ค่ะไปวางตามตาม area ที่เราต้องการอันนี้อันนี้ก็คือจะเป็นผิดพลาดละ
อ๋อจริงๆต้องไปสีเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องอาจจะแบบเพราะว่าคือตอนเขียนโค้ดเนี่ยอาจจะสลับกันฝั่งนี้หนึ่งกับใช่ก็คือ
สลับฝั่งแล้วก็ต้องไปกลับไปแก้ใหม่
ต้องกลับไปแก้ไขใช่
โอ้อย่างสมมติอย่างนี้วันวันหนึ่งมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จแล้วแต่รอบค่ะก็คือเราจะบังคับให้น้องเนี่ยไม่ save โค้ดเก็บไว้ก็คือทุกวันที่มาซ้อมต้องเขียนโค้ดใหม่เป็นการบังคับตัวเองว่าจะต้องฝึกเขียนโค้ดให้ให้ให้เร็วที่สุดให้คล่องที่สุดเพราะตอนที่เราไปแข่งจริงอ่ะเวลาเขาจะให้อะค่ะมันจะไม่เท่ากันอาจจะได้มากแค่สามสิบนาทีอาจจะได้แค่สี่สิบนาทีแล้วแต่ว่าเราจะได้รอบการแข่งที่เท่าไหร่
อ๋อ อื
ใช่ค่ะก็เลยต้องเขียนโค้ดให้เร็วที่สุด
ม พอน้องเขียนโค้ดเสร็จน้องก็จะมาลองที่สนามจริง
น้อง จะลองลองเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะอันนี้นี่จะเป็นเช้านี้จะเป็นแค่การฝึกทำ mission ให้ครบแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะมาเป็นพันธมิตรจะทำอย่างนี้ซ้ำๆทุกวัน
อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพตอนเที่ยงอีก ไม่รู้ไม่โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเด็กๆลงแข่งกันแล้วลงพันธมิตรกันแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาเก็บภาพอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะได้ ได้
เนาะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนแบบว่าเด็กๆเริ่มเขียนโค้ดเริ่มมาลองใช้สนามว่าโค้ดที่เราใช้ได้เนี่ยประสบความสำเร็จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคขอบคุณครูกบมากเลยนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเยี่ยมห้องหุ่นยนต์ใหม่นะคะขอบคุณมากเลยเหมือนเปิดโลกนะอย่างครูหนึ่งก็ สอนแต่คณิตศาสตร์นะพอมาเจอหุ่นยนต์มันก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเลยเนาะขอบคุณนะคะบ๊ายบายเด็กๆคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ.